สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกเช่นเคยเลยนะ EP นี้ถึง EP ที่ 37 แล้วนะคะพี่ๆวันนี้ก็ได้ พระเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันพวกพี่เลยนะคะ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ เบอร์โทรศัพท์สายตรง 0886725521 นะคะ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องด้วยนะคะ ไม่รอช้ากันเลยนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ มารายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆเก่าสวยงามเลยนะคะ องค์นี้นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะ วันนี้ออกมาถ่ายหน้าบ้านนะคะ พี่ๆบรรยากาศดีมากเลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ พี่ๆนี่เลยนะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ สมเด็จนะพี่ๆ องค์นี้เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่2กันเลยนะคะ มารายการที่2เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อว่านนะ เนื้อผงว่านนะคะ องค์นี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ พี่ๆองค์นี้ก็สวยงามเลยนะ วันนี้ไม่มีแสงแบบสว่างๆเลยนะคะ พี่ๆใช้แสงธรรมชาติเลยนะ ออกมาถ่ายหน้าบ้านนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทค่ะ เปิดไว้800นะคะ พี่ๆนะ นี่เนื้อผงเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าสวยงามเลยนะคะพี่ๆนะ เปิดราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่3เลยนะ มารายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะคะพี่ๆออกวัดแจ้งนอกนะรุ่นเมตตามหานิยมนะคะพี่ๆพระปี2563นะคะพระสวยงามมากๆเลยนะคะองค์นี้นะ ตัวต่อโค้ดชัดเจนเลยนะคะพี่ๆนะ สวยๆกันเลยนะคะองค์นี้นะ นี่เลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะ สวยงามเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะนะ ต่อไปมารายการที่4เลยนะคะ มารายการที่4เป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะพี่ๆน่าจะเป็นสายใต้นะใครรู้จักก็ จัดไปเลยนะคะพี่ๆเผื่อชอบนะเผื่อโดนใจนะคะ นี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ อาจจะมีมือสั่นบ้างนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่5เลยนะ ต่อไปมารายการที่5เป็นพระผงกีบบัวใหญ่นะคะพี่ๆของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เนื้อสวยเลยนะคะพี่ๆมวลสารขึ้นทั่วองค์เลยนะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทค่ะพี่ๆเปิดราคาไว้800 บาทนะ นี่เลยนะคะ เนื้อนวลๆแบบนี้เลยนะ สวยงามเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่6เลยนะ มารายการที่6เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ ครบ8รอบนะ วัดละหาดไร่นะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะ ลงยาสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900บาทค่ะ เปิดไว้900บาทนะคะพี่ๆ สวยๆเลยนะ นี่เลยนะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะคะพี่ๆ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่7เลยนะคะ มารายการที่7เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะ นี่เลยนะ เดิมๆเลยนะคะพี่ๆ เหรียญนี้มีจานด้านหลังเลยนะคะ สวยงามเลยนะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้800บาทค่ะพี่ๆ สวยงามเลยนะคะ เหรียญนี้นะ ส่องให้ดูกันชัดๆเลยนะพี่ๆ ด้านหลังก็มีจานด้วยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่8เลยนะ มารายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อวิบูลย์รุ่นปลอดภัยนะคะพี่ๆนะองค์นี้พระสวยงามมากเลยนะคะพระออกปี2521นะพระจังหวัดกำแพงเพชรนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยนะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้700 บาทค่ะพี่ๆเปิดราคาไว้700นะ เหรียญสวยงามเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่9เลยนะคะ มารายการที่9เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะวัดบางคลานนะพี่ๆจังหวัดพิจิตรนะคะเก่าสวยงามเลยนะคะองค์นี้นะ องค์นี้เก่าสวยงามเลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทค่ะ นี่เลยนะพี่ๆส่องให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะ ใครสนใจองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่10เลยนะ มารายการที่10นะคะรายการที่10เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้เก่าๆสวยๆเลยนะลงรักคาบบางๆเลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทค่ะ องค์นี้เปิดไว้700 บาทนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เนื้อแห้งๆเลยนะ อาจจะมีเสียงไก่เสียงกาบ้างนะคะพี่ๆเพราะไม่ได้อัดในห้องนะ นี่เลยนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่11เลยนะ มารายการที่11เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อแดงนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะคะพี่ๆนะ เนื้อแห้งๆเลยนะ เป็นเนื้อแดงนะคะพี่ๆเนื้อแดงๆแบบนี้เลยนะ แห้งๆเลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทค่ะ เปิดราคาไว้700บาทนะพี่ๆนะ อาจจะแบบไม่ค่อยมีแสงให้พี่ๆได้ดูเห็นชัดๆนะคะ เพราะถ่ายที่หน้าบ้านนะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมทักมาที่ไลน์ได้เลยนะพี่ๆ นี่เลยนะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่12เลยนะ มารายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้สวยงามมากเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะพี่ๆเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะ เหรียญสวยๆนี้เปิดราคาไว้800นะพี่ๆนะ ส่องให้ดูกันชัดๆเลยนะ อันนี้ด้านหลังนะคะพี่ๆนี่เลยนะ เก่าสวยเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่13เลยนะ มารายการที่13เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เต่ารีดนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยนะสวยงามมากๆเลยนะคะเก็บตะไบได้สวยงามเลยนะพี่ๆองค์นี้นะ องค์นี้ขอเปิดราคานิดนึงนะคะพี่ๆเปิดไว้ 1,600 นะคะพี่ๆองค์นี้นะ องค์นี้ได้มาแพงจริงๆเลยนะคะพี่ๆนะ แต่ต่อรองได้เลยนะคะพี่ๆเผื่อราคาเราโดนใจกันนะถ้าใครอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะคะพี่ๆองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,600 นะคะ อาจจะส่องกล้องไม่ค่อยสวยนะคะพี่ๆนะแต่ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ไลน์เลยนะคะ นี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่14เลยนะ มารายการที่14เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะเนื้อยุ่ยๆเลยนะ นี่เลยนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ๆนะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆสมเด็จองค์นี้นะ จะให้ดูเนื้อเลยนะคะพี่ๆนะเนื้อจะออกยุ่ยๆหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่15เลยนะคะ มารายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่าๆเลยองค์นี้นะ สึกบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะพี่ๆนะ องค์นี้เอาไปราคา700บาทค่ะพี่ๆเปิดไว้700บาทนะคะ นี่เลยนะ มีการสึกนิดหน่อยตามการใช้งานเลยนะคะ นี่เลยนะ เป็นห่วงเชื่อมในตัวนะคะพี่ๆ อาจจะมีสึกบ้างเล็กน้อยนะ ต่อไปมารายการที่16เลยนะคะ มารายการที่16เป็นเหรียญเปลวเทียนนะคะพี่ๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะเก่าสวยงามมากเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทค่ะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะ เหรียญนี้สวยงามเลยนะคะนะ ต่อไปมารายการที่17เลยนะคะพี่ๆ มารายการที่17เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะคะองค์นี้เก่ามากเลยนะสวยงามมากๆเลยนะคะพระแห้งๆมันๆเลยนะแต่ไม่ทราบกุเลยนะคะองค์นี้นะ องค์นี้ไม่ทราบกุเลยนะคะพี่ๆ เนื้อแห้งๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่18เลยนะคะ มารายการที่18เป็นพระผงนะคะพี่ๆพระผงสุพรรณนะคะเนื้อดินแดงนะเก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ เนื้อแห้งๆมันๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ เนื้อมันๆเลยนะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่19เลยนะคะ มารายการที่19เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้ลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆสมเด็จองค์นี้เนื้อแห้งๆเลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ เปิดราคาไว้900 บาทนะพี่ๆนะ ใครสนใจองค์ไหนทักเข้ามาที่ ID Line ได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกเล่นไลน์ก็โทรเบอร์สายตรงได้เลยนะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆสมเด็จองค์นี้นะ เนื้อแห้งๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่20รายการสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะ มารายการที่20เป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆองค์นี้ลงรักถักเชือกเก่าๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆเป็นลายฟันขบจระเข้นะคะของหลวงปู่สุขนะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆตะกรุดอันนี้เปิดราคาไว้1,200นะคะ เปิดไว้1,200นะพี่ๆนะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ เผื่อใครชอบใครสนใจนะคะพี่ๆต่อรองราคาได้เลยนะ เผื่อราคาเราตรงใจกันนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะ อ่ะวันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะคลิปนี้ก็ปล่อยราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะเบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆใครสะดวกติดต่อทางไหนก็ ทางนั้นได้เลยนะคะพี่ๆทางเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะแต่บวกค่าส่ง100 บาทนะโอนผ่านธนาคารเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะวันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ